ตั้งแต่หกโมงเช้าใช่ไหมนี่ยังไม่หยุดเลยเ้ยังไม่หยุดเลยนะถ้าห้าชั่วโมงนี้มันจะได้เท่าไหร่หนึ่งในสามของถ้วยครับหนึ่งในสามของถ้วยนะเวลามันแข็งนี่มันเป็นอย่างนี้อาจารย์จยิบในข้างล่างอยู่ตรงนี้อะมันเป็นแบบนี้ครับแล้วกินเหมือนเรยอแล้วทำไมไม่มีกลิ่นจุลินทรีย์เขาทำไปทําปฏิกิริยากับก้อนยางอ่าก็คือเขาถ้าใช้จุลินทรีย์หยอดนี่มันจะต่างจากใช้กดหยอดถ้าใช้กดหยอดนี่ กินยางจะมีกินเป็นมากครับแล้วก็คุณภาพยางไม่ดีพอความยืดหยุ่นจะไม่มีอ่าอันนี้ยืดหยุ่นมีนะอาจารย์ผมก็เลยมาคิดและวิจัยนะคนขวาเรื่องทำยังไงเกษตรกรถึงจะลดต้นทุนได้ก็เลยมาจับเอาจุลินทรีย์ มาใช้กับต้นไม้รับใช้กับพืชทั่วไปตอนนี้มันเต็มถ้วยแล้วเนี่ยครับเขาบอกว่าที่สามตอนนี้ก็เวลาประมาณประมาณเจ็ดชั่วโมงยังไหลอยู่ครับใเจ็ดชั่วโมงยังไหลอยู่แันไหลก็เต็มถ้วยอย่างนี้นะซึ่งหนึ่งกิโลครับเพราะปกติแล้วเนี่ยยางพาราส่วนมากเนี่ยสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยก็คือหยุดไหลละแต่นี้เราเพิ่มเข้ามาอีกเป็นเท่าตัว นี่ก็หมายความว่าปริมาณยางพารามากขึ้นโอ้นี่แนะนำยังไงแนะนำวิธีการมาให้มาฉีดพ่นเนี่ยทำยังไงก็ไปที่ลำต้นไปที่ใบหรือว่าไปที่พื้นดินก็คือเราใช้จุลินทรีย์นี่มาฉีดพ่นลำต้นแล้วก็ดินแล้วก็ใบปัญหาของชาวสวนทุกสวนนะครับจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งไอตัวนี้ครับ เป็นเหตุเลยนะครับไอตัวนี้เป็นเหตุไอตัวนี้เป็นเหตุคืออะไรตัวนี้เวลาที่เขาใช้น้ํากรดนะครับที่น้ํากรดพอเอาออกจากถ้วยปุ๊บกับเอาไปวางบนดินวางบนดินแล้วก็จะมีกรดที่ค้างอยู่ในนี้มันตกลงไปในดินตกลงไปในดินครับแล้วเชื้อจุลินทรีย์ในดินตายหมดจุลินทรีย์ตายหมดใช่ครับพอจุลินทรีย์ตายดังนั้นมันก็ไม่ย่อยสลายปุ๋ย มันไม่ทำหน้าที่ไม่ทําหน้าที่ย่อยสลายอินทรียวัตถุใช่ครับเน่เน่เ่เจ้าปัญหาตัวนี้แต่วันนี้วันนี้แก้ปัญหาได้แล้วแก้ปัญหาก็คือเราวิจัยตัวกดชทีวภาพมาใช้แทนน้ำกดสันผลิตใช่แล้วครับแล้วก็กลิ่นนี้ไม่เหม็นด้วยไม่เหม็ความยืดหยุ่นของลวดยางจะดีมากครับอมเปอร์เซ็นต์ยางจะสูงคับครับโอ้โห วันนี้มัสุดยอดจริงๆนี่ยผมอยากจะตามมานานแล้วลงทุนนอนค้างคืนที่นี่หนึ่งคืนแล้วตื่นเช้าวันมาทำข่าวนี้แล้วมาฝากขัานกับอาจารย์ครับนล้วนี่อีกอย่างหนึ่งนะก็คือเราจะฝากยูนิซีไว้กับใบฝากไว้กับใบได้อีกใช่ครับไม่รับฝากอีกใช่ครับฝากไว้เพื่ออะไรเพื่อดึงเอาในตัวเก่น ดึงเอาไนโตรเจนขึ้นบนจากอากาศจากอากาศลงมาซึ่งในในอากาศจะมีไนโตรเจนถึง75%็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สองปีไม่ต้องเพิ่มเลยครับเราดึงได้ลงสองปีมาใช้โอ้ยมันมีต้นทุนอยู่แล้วนะครับจริจริงๆตัวนี้มันมีความสามารถขนาดนั้นใช่แล้วก็ยอดจริงๆมันก็จะเป็นตรึงเอาไนโตรเจนมามาใช้งานเสร็จแล้วมันจะทําให้ความชื้นสัมพัทธ์ในส่วนนะครับดีขึ้นเกตุดูลับเพิครับ ลำต้นจะเลี้ยงมากครับน้ําเลี้ยงน้ําเลี้ยงของอ่าลําต้นนี่จะดีครับสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบแล้วมันสามารถที่จะดูดกินอาหารได้ยากครับมีประสิทธิภาพอีกครับโอ้โหแล้วหน้าหน้ายางเลยครับอาจารย์สังเกตดูหน้ายางหน้ายางเนี่ยก็คือจะถึงเขาจะกรีดจนถึงกันมันก็จะสมานบาดแผลได้เร็วมาก ครับปียางเนี่ยหนึ่งหน้ายางจะไม่ตายนึ่งหน้ายางจะนิ่มครับครับผมครับครับเพราะว่าในลําต้นเขาเนี่ยจะมีน้ําเหลืองสมบูรณ์ตัวหน้ายางก็จะนิ่มพอหน้ายางนิ่มการออกไหลของยางก็จะดีมันจะต้องมีการพักหน้ายางเออกรีดและต้องพักยังไงหรือเปล่าเพื่อจะได้บ่มรงรักษายางพาราครับปกติทั่วไปในประเทศไทยเขาทํากันก็คือ ส่วนมากจะก,กรีดสองวันพักหนึ่งวันพักหน,นึ่งวนันแต่แต่ของผมเนี่ยผมแนะนําให้กรีดทุกวันได้เลย